ครับเรามาดูต่อนะครับในมาตราที่สิบเก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติของโรงงานต่างๆนะฮะเรื่องของว่า ในกรณีนายจ้างเช่าอาคาร นะครับนายจ้างเช่าอาคารนะครับ หรือเช่าสถานที่เช่าเครื่องมือเช่าเครื่องจักรเช่าอุปกรณ์อะไรต่างๆก็ตามนะฮะ ให้นายจ้างมีอำนาจดำเนินการด้านความปลอดภัย ตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะ ที่ออกตามมาตราแปดนะฮะ ผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องจักรที่เช่ามาเสียงมันดังมากเลย กฎกระทรวงบอกว่าทำงานแปดชั่วโมงทำไมครับระดับเสียงดังติดต่อกันต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับเฉลี่ยเก้าสิบเดซิเบล เอ เสียงมันดังต้องร้อยกว่าเดซิเบล เอ งั้นพนักงานตรวจความปลอดภัยไปตรวจบอกเออคุณต้องทำไมครับลดเสียงลงมาให้อยู่ในเก้าสิบเดซิเบล เอ ใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ว่าไป นะฮะเป็นการลดเสียงทางวิศวกรรมให้ลงมาเหลือเก้าสิบเดซิเบล เอ ให้ได้ ในอดีตกฎหมายเราที่ผ่านมาส่วนมากบังคับใช้กฎหมายยังไงครับเออเสียงดังคุณก็ทำไมครับใส่ที่อุดหูซะ ใส่ที่ครอบหูซะซึ่งไม่ใช่เจตนาของกฎหมายนะครับ เจตนากฎหมายคืออะไรครับเราต้องป้องกันที่แหล่งกำเนิดซะก่อน นะป้องกันที่แหล่งกำเนิดซะก่อนไม่ใช่ว่าเสียงดังก็ใส่แต่อุดหู มีสารเคมีทำไมครับความเข้มข้นสารเคมีเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ก็ใส่อะไรครับใส่ที่ปิดปากปิดจมูก ไม่ใช่ครับ นะเจตนากฎหมายก็คือต้องปรับปรุงที่แหล่งกำเนิดจะใช้เวลาห้าปีสิบปีก็ว่าไป แต่ต้องมีรายงานมาตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการลดเสียง นั้นในการลดเสียงก็ต้องอาจจะต้องมีอะไรครับมีการใช้วัสดุลดเสียงมีการตั้งกำแพงลดเสียงอะไรต่างๆถ้านายจ้างถ้าให้ผู้เช่าผู้ที่ให้เช่าอาคารสถานที่หรือเครื่องมือเครื่องจักรไม่ยอม เราถือว่าผู้นั้นขัดขวางนะ นั้นผู้ใดขัดขวางการดำเนินงานของนายจ้างในการจะปรับปรุงอะไรต่างๆนี่นะฮะโดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะก็มีโทษเช่นเดียวกัน ไม่อย่างนั้นคุณก็อย่าให้เขาเช่า เมื่อให้เขาเช่าแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับโอเคนะฮะนี่เข้าใจนะครับการดำเนินการตามวรรคหนึ่งไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่ผู้มีกรรมสิทธิ์ในอาคารสถานที่เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์หรือสิ่งอื่นซึ่งให้เช่าหรือผู้ให้เช่าในอันที่จะเรียกร้องค่าเสียหายค่าทดแทนใดๆตลอดจนการบอกเลิกสัญญาเช่า นะครับอันนี้กฎหมายก็เปิดไว้นะ ต่อไปนะฮะมาตรา ยี่สิบ นะครับเมื่อกำหนดหน้าที่นายจ้างเรียบร้อยแล้วครับ มาตรา ยี่สิบ เน้นย้ำนะเน้นย้ำ นะครับให้ผู้บริหาร หรือหัวหน้างาน มีหน้าที่สนับสนุนร่วมมือกับนายจ้าง และบุคลากรอื่นอาจจะเป็นจป นะเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามมาตรา แปด ก็คือเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการ นะครับมาตรา สิบหก มาตรา ยี่สิบสอง นะครับอะไรที่กำหนดไว้ก็ต้องร่วมมือการดำเนินการต้องให้ความร่วมมือนะครับ ต่อไปมาตรา ยี่สิบเอ็ด ชัดเจนมากครับกำหนดหน้าที่ลูกจ้างชัดเจนมากครับในมาตราที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถเป็นประกาศได้เช่นเดียวกันนะฮะมาตรา ยี่สิบเอ็ด ลูกจ้างมีหน้าที่ดูแลสภาพแวดล้อมในการทำงาน ตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตรา แปด มาตรา แปด กับกฎกระทรวงเยอะแยะเลย นะที่ออกมาทั้งหมดนะฮะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตร่างกายจิตใจสุขภาพอนามัยโดยคำนึงถึงสภาพงานและพื้นที่ที่รับผิดชอบ นั้นลูกจ้างก็มีพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่ มีเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์ที่รับผิดชอบอยู่ นะซึ่งตัวเองจะต้องทำไมครับรับผิดชอบนะเขามีหน้าที่ร่วมดูแลเช่นเดียวกัน นะในกรณีที่ลูกจ้างทราบถึงข้อบกพร่องหรือการชำรุดเสียหาย ไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ให้แจ้งต่อจปหัวหน้างานหรือผู้บริหาร และให้จปหัวหน้างานหรือผู้บริหารแจ้งเป็นหนังสือต่อนายจ้างโดยไม่ชักช้า ผมยกตัวอย่างโรงงานหนึ่งนะฮะพวกเรารู้จักบริดจ์เครนนะเครนที่มันทำไมครับเคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับอยู่บนคานสองข้าง ก่อนเลิกงานปรากฏว่านะฮะได้ยินเสียงดังตึ้งเลย นะได้ยินเสียงดังตึ้งเลย ไม่มีการรายงานว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นทุกคนได้ยิน ตั้งแต่ผู้จัดการแผนกนั้นก็ได้ยินหัวหน้างานก็ได้ยินลูกน้องก็ได้ยิน พอวันรุ่งขึ้น มาเดินเครนปรากฏว่าทำไมครับ ปรากฏว่าเหล็กรางรถไฟที่รองล้อเครนนะฮะมันทำไมครับตกลงมา เพราะฉะนั้นลูกจ้างทราบถึงข้อบกพร่องหรือการชำรุดเสียหาย ไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองต้องแจ้งโดยไม่ชักช้า จะอ้างไม่รู้ไม่ได้อะไรผิดปกติก็ต้องแจ้งเช่นเดียวกันนะ กรณีหัวหน้างานทราบถึงข้อบกพร่องการชำรุดเสียหายซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต้องดำเนินการป้องกัน ภายในขอบเขตที่รับผิดชอบ หรือที่ได้รับมอบหมายทันทีถ้าไม่ดำเนินการไม่ได้ต้องแจ้งผู้บริหารหรือนายจ้างให้ดำเนินการนะ ต่อไปข้อยี่สิบสองครับอันนี้ลองดูให้ดีนะครับ นายจ้างจัดดูแลให้นายจ้างและดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ไม่ว่าเป็นหน้ากากที่อุดหูอะไรต่างๆนะกับบังหน้าลดแสงอะไรต่างๆนะครับตามที่อธิบดีประกาศกำหนดนะต้องสวมใส่ นะไม่ปฏิบัติตามก็มีโทษเช่นเดียวกันนะลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามนายจ้างจัดและดูแลให้ลูกจ้างสวมใส่นะครับอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล นะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกัน ลูกจ้างมีหน้าที่สวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลและดูแลรักษาอุปกรณ์ตามวรรคหนึ่งให้สามารถใช้งานได้ตามสภาพและลักษณะของงานตลอดระยะเวลาการทำงานนี่กำหนดหน้าที่ลูกจ้างไว้ด้วย ในกรณีที่ลูกจ้างไม่สวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าวให้นายจ้างสั่งให้ลูกจ้างหยุดการทำงานนั้นจนกว่าลูกจ้างจะสวมใส่อุปกรณ์ดังกล่าว แต่ก่อนนี้มีกฎหมายฉบับเดียวคือประกาศกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย ใช่ไหมครับถ้าลูกจ้างไม่ยอมยอมสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันสารเคมี นะให้นายจ้างหยุดการทำงานได้ แต่กฎหมายฉบับนี้นะฮะทุกเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะสารเคมีอันตรายอย่างเดียว นะมีปัญหาในการทำไหมครับ ลูกจ้างบอกดีที่ผมไม่ใส่ผมไม่ต้องทำงาน อย่าลืมในโรงงานยังมีระเบียบอะไรครับมีวินัยลูกจ้างอยู่ใช่ไหมครับมีระเบียบอยู่มีข้อบังคับอยู่มีวินัยอยู่ นะฮะยังเข้าข่ายกฎหมายคุ้มครองแรงงานแรงงานสัมพันธ์อยู่ นะครับ โอเคนะครับมาตรายี่สิบสามครับให้ผู้รับเหมาชั้นต้นผู้รับเหมาช่วง ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานมีหน้าที่ดำเนินการด้านความปลอดภัย ไม่ปฏิบัติตามก็มีโทษนะฮะ ในกรณีนายจ้างเป็นผู้รับเหมาช่วงและมีผู้รับเหมาช่วงถัดขึ้นไปอีกให้ผู้รับเหมาช่วงถัดขึ้นไปนะฮะตลอดสายจนถึงผู้รับเหมาชั้นต้นที่มีลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการเดียวกัน มีหน้าที่ร่วมกันนะฮะไม่ใช่ไม่มีหน้าที่นะครับมีหน้าที่ร่วมกันจัดสถานที่ทำงานให้ปลอดภัยและสภาพแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะครับเพื่อความปลอดภัยแก่ลูกจ้าง นั้นถ้าโรงงานต่างๆมักจะมีผู้รับเหมาอยู่ในโรงงาน มีไหมครับมีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้รับเหมาก็ต้องมีหน้าที่เช่นเดียวกันครับ นะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นเวลาเราทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างต่างๆต้องกำหนดลงไปเลยครับ ว่าผู้รับเหมาจะต้องทำไมครับดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครอง นะเกี่ยวความปลอดภัยอันนี้นะต้องเขียนไปเลยนะ เพราะว่าผู้รับเหมาก็ต้องมีหน้าที่เช่นเดียวกันผู้รับเหมาก็มีอะไรครับมีลูกจ้างทำงานอยู่ด้วย นะผมบอกเออบางทีเราก็เจอนายจ้างดีๆน่าชื่นชมนะฮะ โอเคครับมาตรายี่สิบสี่นะครับเป็นเรื่องอยู่ในหมวดสามคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวะและสภาพแวดล้อมในการทำงานอันนี้เป็นคณะกรรมการระดับชาติแล้วนะครับ ระดับชาติแล้วนะ มาตรายี่สิบสี่ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวะและสภาพแวดล้อมในการทำงาน อันนี้โดยปกติถ้าเป็นตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเมื่อคราวที่แล้วจะอยู่ในระบบไตรภาคี เป็นขั้นกลางคือระบบไตรภาคีคือภาคีนายจ้างภาคีลูกจ้างและก็ภาคีของรัฐนะฮะแต่ตอนนี้เป็นจตุภาคีแล้วครับมีภาคีของผู้ทรงคุณวุฒิ นะฮะ มีนายจ้างแปดคนลูกจ้างแปดคนและทางด้านของภาครัฐอีกแปดคน นะแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิอีกห้าคน ทำไมไม่แปดคนไม่ทราบนะครับขอให้ห้าคนก็ดีแล้วธรรมดาก็ไม่ให้เลยนะ ทำไมต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิครับลองดูนะ นะคณะกรรมการชุดนี้ฝ่ายภาครัฐประกอบด้วยปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานกรรมการ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษอธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีอธิบดีกี่คนครับที่ไม่มีพื้นฐานความรู้ทางด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานดูสิครับ นะถ้าดูในนี้ถ้าดูสถานการณ์ก็จะมีอธิบดีกรมควบคุมมลพิษคนเดียวครับ นะคือดรสุพัฒน์หวังวงศ์วัฒนา ที่จบวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาชมัย แล้วก็ต่อโทต่อเอกรู้อยู่คนเดียวคนอื่นก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง นะเพราะฉะนั้นผู้ทรงคุณวุฒิก็มีหน้าที่ที่ต้องเข้าไปช่วยทางด้านวิชาการข้อมูลต่างๆผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายลูกจ้างอีกฝ่ายละแปดคน ผู้แทนนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้างในอนาคต กฎหมายจะกำหนดว่าผู้แทนนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้างจะต้องมี คุณสมบัติจะต้องรู้ทางด้านนี้หรือเปล่า จะเขียนยังไงฮะ บางทีก็ไม่ได้นะแต่ในอดีตที่ผ่านมาผู้แทนนายจ้างผู้แทนลูกจ้างก็อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจทางด้านความปลอดภัยอาชีวและสภาพแวดล้อมในการทำงาน นะอันนั้นคือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิตอนแรกเราก็บอกว่าผู้ทรงคุณวุฒิไม่ต้องออกเสียงก็ได้ ไม่ต้องลงมติก็ได้เข้าไปให้ข้อคิดเห็นอย่างเดียว แต่ตอนนี้รู้สึกให้ลงมติได้ด้วยใช่ไหมครับแต่ให้ห้าคนเท่านั้นเอง นะฮะก็เป็นกรรมการเต็มรูปแบบนะฮะอันนี้ก็คือกฎหมายเปิดกว้างขึ้นแล้วถ้าเป็นอดีตก็คือต้องไตรภาคีอย่างเดียวยึดแน่นเหลือเกินนะฮะแต่ตอนนี้เปิดแล้วครับแต่ข้อดีแล้วก็มีราชการกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเป็นเลขานุการก็คงหนีไม่พ้นท่านผอ.ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นเลขานุการนะ โอเคครับข้อนี้กฎหมายนี้เป็นไปตามสากลครับ ก็คืออะไรครับผู้แทนฝ่ายนายจ้างผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง การได้มาซึ่งผู้แทนฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของหญิงและชายครับ การมีส่วนร่วมของหญิงและชาย ขณะนี้จอพวิชาชีพที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะ ลูกศิษย์ผมห้าสิบสี่คนฝึกงานอยู่บางปูขณะนี้ ผู้ชายมีแค่สิบสี่คน ผู้หญิงมีสี่สิบคน คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่มหาศาลครับ นะเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีแรงงานเกี่ยวนโยบายแผนงานมาตรการความปลอดภัย นะอาชีวและสภาพแวดล้อมในการทำงานเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีในการออกกฎกระทรวงประกาศระเบียบต่างๆนะจะต้องผ่านกรรมการชุดนี้ทั้งนั้นเลยให้ความเห็นแก่หน่วยงานของรัฐเกี่ยวกับการส่งเสริมความปลอดภัย วินิจฉัยอุทธรณ์นะฮะจำได้ไหมกรณีนิติบุคคลนะอะไรต่างๆพวกนี้ ปฏิบัติการอื่นตามพรบนี้หรือกฎหมายอื่นบัญญัติให้เป็นอำนาจหน้าที่กรรมการชุดนี้ นะหรือตามที่รัฐมนตรีมอบหมาย นะฉะนั้นข้อสุดท้ายรัฐมนตรีจะมอบหมายอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออำนาจที่ครอบจักรวาลเลย นะเราอาศัยข้อสุดท้ายข้อเดียวกันเยอะแล้วนะผอนะอย่าไปบอกว่าไม่มีหน้าที่ไม่ก็รัฐมนตรีมอบหมายสิหน้าที่เยอะแยะเลยนะ ครับดูต่อครับ เอากรรมการผู้ทรงวุฒิ วาระสองปีไม่ต้องไปสนใจมากนะฮะใครจะเป็นไม่รู้นะ นะอันนี้ก็คือว่ากรรมการผู้ทรงวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อหนึ่งตายจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้นะตายก็ไม่เป็นผู้ทรงวุฒิอยู่แล้วแหละนะ นะโอเคครับนะอันนี้ผมข้ามไปก็แล้วกันนะ มาตรายี่สิบแปดนี่คือองค์ประชุมนะฮะ นะอันนี้ผมขอข้ามไปนะฮะอันนี้ขอข้ามไปองค์ประชุม นะ มาตรายี่สิบเก้าคณะกรรมการมีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการนะครับ มาตราสามสิบก็คงไม่เป็นไรเบี้ยประชุมเป็นเรื่องของเขาอย่าไปสนใจเลยนะ ต่อไปนะฮะมาตราสามสิบเอ็ดนะฮะผู้รับผิดชอบงานธุรการก็คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หน้าที่เยอะเลยครับ เพราะฉะนั้น งานธุรการของคณะกรรมการ นะฮะ มีทั้งอำนาจมีทั้งหน้าที่ดังต่อไปนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสรรหาคนที่จะมารับผิดชอบงานธุรการ นะจะต้องสรรหาให้ดี ก็หนีไม่พ้นผอ.อีกแล้วครับดูแล้ว ต่อไปนะฮะหมวดสี่การกำกับดูแลครับดูหมวดนี้ให้ดีนะครับ มาตราสามสิบสองเพื่อประโยชน์ในการควบคุมกำกับดูแลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยให้นายจ้างดำเนินการดังต่อไปนี้ครับถ้าไม่ดำเนินการก็มีผลอยู่นะฮะ หนึ่งให้ดำเนินการจัดให้มีการประเมินอันตราย สองศึกษาผลกระทบสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีผลต่อลูกจ้าง สามจัดทำแผนดำเนินงานด้านความปลอดภัยและจัดทำแผนการควบคุมดูแลสถานประกอบกิจการนะครับสี่ ส่งผลการประเมินอันตราย การศึกษาผลกระทบและแผนการดำเนินงานแผนการควบคุมตามหนึ่ง สอง สามนั้น ให้อธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมายหลักเกณฑ์จะกำหนดต่อมานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำจะต้องออกมาเป็นอะไรครับลายลักษณ์อักษร นะซึ่งในอนาคตระดับจังหวัดอาจจะส่งที่ไหนครับอาจจะส่งที่จังหวัดใช่ไหมครับก็คือส่งที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัด นะครับแต่ว่าระดับกรุงเทพอาจจะส่งที่แรงงานเขตใช่ไหมครับนะผู้ที่รับผิดชอบในระดับเขต นะหรือส่วนกลางจะส่งที่สำนักความปลอดภัยอันนี้จะกำหนดเป็นเกณฑ์ต่อไปในอนาคตนะ คราวนี้ เมื่อกี้ผอ.พูดถึงว่าเออ เมื่อส่งมาแล้วนำมาใช้ประโยชน์หรือเปล่า ทุกวันนี้สิ่งที่เรารายงานส่งไปผลการตรวจสารเคมีต้องมีการตรวจความเข้มข้นสารเคมีทุกหกเดือนตามกฎหมาย ส่งไปที่ไหนครับ ส่งไปที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงาน แล้วเข้าไปทำอะไรครับ เคยติดตามไหมครับผมส่งเอามาเอาไปทำอะไรบ้างเข้ามาติดตามบ้างหรือเปล่าว่าไอ้ที่รายงานไปส่งไปเป็นยังไงบ้างเขาตอบกลับมาไหมครับ ไม่มีเลยใช่ไหมฮะส่งไปก็แช่อยู่อย่างนั้น มันเลยกลายเป็นขยะกองโต เราต้องทำขยะเหล่านี้ให้เป็นเพชรเป็นพลอยให้ได้ นะในอนาคตทางกระทรวงแรงงานเนี่ยโดยผอ.เขาจะมีฐานข้อมูลทางด้านนี้ อาจจะมีการรายงานตรงใช่ไหมครับรายงานออนไลน์ก็ยังได้ในอนาคตใช่ไหมครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆลำบาก ผมยกตัวอย่างเช่น ประกาศกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวเรื่องสารเคมีอันตราย ใครเก็บสารเคมีเกินกว่าที่กำหนดไว้ในตารางที่สอง ซึ่งมีสารเคมีหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะใครเก็บในปริมาณเกินกว่าในตารางที่สองจะต้องกระทำการประเมินการก่ออันตรายสารเคมี แล้วก็รายงานมาที่ ที่หน่วยงานใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้องก็คืออาจจะที่จังหวัดหรือที่กรมก็แล้วแต่ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปประชุมอาเซียนบวกสาม อาเซียนก็คือสิบสิบประเทศบวกสามก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะไปประชุมที่ญี่ปุ่น ผมหาข้อมูลเหล่านี้ไม่เคยได้เลยครับ แต่กลับได้ข้อมูลกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดแรงงานโรงงานสิบสองประเภท จะต้องประเมินการก่ออันตรายประเมินความเสี่ยงนั่นเองนะฮะ เขาเข้าข่ายสิบสองประเภทเนี่ยมีทั้งหมด สองพัน กว่าโรงงานเกือบ สามพัน โรงงาน ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขามีตัวเลขอยู่ว่ามีการประเมินมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราต้องมาช่วยกันละ นะเขาต้องมาช่วยกันทำแล้วนะฮะไม่งั้นมันตรวจสอบไม่ได้เลยนะยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นที่ผอ.บอกนะเดี๋ยวจะมีต่อไปครับมีต่อไปที่ผอ.บอกเรื่องกองทุนอะไรต่างๆนะ เอาละครับเรามาดูนะฮะเนี่ยผลเหล่านี้นะครับ นะครับมาดูวรรคสุดท้ายนะครับในการดำเนินการ ที่จะต้อง มีการประเมินอันตรายผลกระทบสภาพแวดล้อมแผนดำเนินการในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งนี้นายจ้างต้องปฏิบัติตามคำแนะนำ และได้รับการรับรองผลจากผู้ชำนาญการด้านความปลอดภัย อาชีวะและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ใครจะเป็นผู้ชำนาญการครับก็ต้องไปออกระเบียบผู้ชำนาญการอีกที นะฮะนั้นไปตรวจผลกระทบไปศึกษาผลกระทบสภาพแวดล้อมที่มีต่อลูกจ้าง นะยกตัวอย่างเช่นรับสารเคมีเข้าไประดับนี้ จะก่อให้เกิดผลกระทบยังไงต่อลูกจ้าง นะฮะหรือว่าไปประเมินอันตรายต่างๆความเสี่ยงอยู่ระดับไหนนะฮะก็ต้องได้รับการรับรองผลจากผู้ชำนาญการ จปจะเป็นผู้ชำนาญการได้ไหม นะจะต้องมีประสบการณ์ระดับไหนอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการออกอยู่ในเรื่องของ นะฮะรายละเอียดต่อไปนะครับ มาตราสามสิบสามครับผู้ใดที่จะทำการเป็นผู้ชำนาญการด้านความปลอดภัยต้องรับได้รับอนุญาตจากอธิบดี ข้อนี้มันหมายถึงชีวิตมันหมายถึงความปลอดภัยนะฮะ ถ้าหากว่าไม่ได้รับอนุญาตทำตัวเป็นผู้ชำนาญการก็มีโทษเช่นเดียวกัน นะโอเคนะครับผมขออนุญาตข้ามไปในมาตราสามสิบสี่ครับในกรณีสถานที่ประกอบการใดเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง หรือลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน คำว่าอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยร้ายแรงนั้นอันนี้เรามักจะคิดถึงอะไรครับ สารเคมีรั่วไหล ไฟไหม้สารเคมีหรือสารเคมีระเบิด อย่างที่เมื่อวานนี้ใช่ไหมตกลงเมื่อวานนี้ใช่ไหม ตกลงเมื่อวานนี้ที่ชัยภูมิที่จัตุรัสชัยภูมิ เกิดการระเบิดและเกิดไฟไหม้ สารเคมีที่อยู่ในโรงงานแป้งมันสำปะหลัง ใครจะคิดว่าแป้งมันที่เรากินทุกวันนี้ มันผลิตด้วยชีวิตของคนนะ นะถ้าไม่มีความปลอดภัยก็ไม่มีโอกาสผลิตใช่ไหม เทคโนโลยีมันก้าวไปแล้ว แต่ก่อนนี้ไม่มีหรอกครับเอาอะไรครับเอาพวกขยะมาทำไบโอแก๊ส แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากนโยบายพลังงานมีการส่งเสริมพลังงาน แต่ไม่ได้ส่งเสริมเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้น มันจะต้องทำไมครับเมื่อมีอะไรครับกระบวนการเข้ามาก็ต้องประเมินอันตรายว่ากระบวนการทำไบโอแก๊สมันไม่ปลอดภัยยังไง ต้องชี้บ่งอันตรายประเมินความเสี่ยง อันนั้นคือเหตุผลทำไมจปวิชาชีพต้องเรียนเพิ่มสี่สิบสองชั่วโมง เพราะจปวิชาชีพต้องเพิ่มหน้าที่หนึ่งประเมินสิ่งแวดล้อมสองประเมินความเสี่ยงสามจัดทำแผนงานโครงการอะไรต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่าในกฎหมายกระทรวงอุตสาหกรรมจปวิชาชีพสามารถประเมินความเสี่ยงได้ เพราะคุณสมบัติของคนประเมินความเสี่ยงคือคนซึ่งมีอะไรครับหนึ่งต้องเป็นคนที่ทำงานหน้างานอ่ะที่มีความรู้เรื่องของ process technology equipment technology นะรู้เริ่มเข้าใจเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆสองต้องเป็นคนมีความรู้ทางด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและ สภาพแวดล้อมในการทำงาน สามต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องเทคนิคการประเมินความเสี่ยง ซึ่งจปวิชาชีพเรียนมาแล้วครับ หกเทคนิคด้วยกันอย่างน้อย นะฮะตอนออกกฎหมายฉบับนี้ที่กระทรวงอุตสาหกรรม อ่าแล้วใครล่ะที่จะทำเรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมนะครับอ้าวก็ลูกศิษย์อาจารย์ที่เป็นจปวิชาชีพยังไงครับ โอ้โหเนี่ยถูกใจมากเลย เพราะฉะนั้นตอนหลังเราจึงต้องบอกว่าจปวิชาชีพคุณต้องสามารถประเมินความเสี่ยงได้ นะฮะจริงๆแล้วในหลักสูตรอันนี้ผมเคยเสนอเก้าสิบหกชั่วโมง แต่ก็ลดไปลดมาเหลือสี่สิบสองชั่วโมงนะฮะ สี่สิบสองชั่วโมงก็เลยทำให้เราพวกเรายังประเมินเรื่องสารเคมีไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมือสารเคมีการวิเคราะห์สารเคมีเรายังไม่ได้เรียนเลย นะฮะ โอเคนะ